หลายคนเจอปัญหาปลูกมะนาวใบหยิกใบงอ ปลูกพืชผักสวนครัว ไม่ออกดอกไม่ออกผล
ศัตรูพืชรบกวน หรือโรคที่เกิดจากเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่านะคะ โรคแคงเกอร์กับตระกูลส้มนะคะ
และยังช่วยกำจัดมดหนอนเพลี้ยแมลงที่มารบกวนต้นไม้ไม่ให้มาอีกต่อไป เล็กแล้วก็นำไปบุบหรือว่านำไปตำใช้ประมาณ 1 ช้อนแกง พ่นตรงที่มีมดเพลี้ยหนอนแมลงเลยค่ะ ฉีดพ่นประจำเลยสัปดาห์ละ 2 ครั้งค่ะ พืชผักสวนครัวของเราให้กลับมาแข็งแรงนะคะ ใบเขียวงามด้วยเร่งการออกดอก กระตุ้นการออกผลค่ะ ด้วยกำมะถันนั่นเองลดตามชายพุ่มนะคะ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel นะคะ วันนี้แม่จิ๋มมีวิธีมาแนะนำคุณผู้ชมนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ปลูกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ แล้วเกิดโรคใบจุดใบด่างใบเหลืองที่เกิดจากเชื้อรานะคะ ปลูกแล้วไม่เจริญเติบโตไม่เขียวงามนะคะ ต้นไม้ทรุดโทรมค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มมีวิธีแนะนำนะคะสำหรับมือใหม่นะ ไม่อยากยุ่งยากบำรุงต้นไม้ยังไง ให้ติดดอกออกผลนะคะ พริกมะเขือมะนาวปลูกตั้งนานแล้วไม่ได้กินผลสักทีเลยแม่จิ๋มทำอย่างไรนะคะหนอนกินใบ เพลี้ยเยอะมาก มาทำสูตรนี้พร้อมกันเลยค่ะ
แม่จิ๋มก็จะใช้สิ่งนี้ค่ะขมิ้นนั่นเองนะคะขมิ้นเขามีสรรพคุณทั้งทางยานะ แล้วก็ช่วยป้องกันขับไล่มดเพลี้ยหนอนแมลงต่างๆค่ะ ช่วยฟื้นฟูให้ต้นไม้แข็งแรง
แม่จิ๋มก็จะใช้ขมิ้นนะคะ เป็นขมิ้นสดก็ได้ค่ะทุกคนประมาณ 1 แง่งประมาณนี้นะคะ หรือว่าใครไม่สะดวกไม่มีก็ใช้เป็นขมิ้นผงก็ได้เช่นกันค่ะ
ขมิ้นยังช่วยป้องกันกำจัดหนอนกระทู้นะคะหนอนกระหล่ำปี
ที่ใครปลูกกระหล่ำปีมักจะเจอปัญหาหนอนนะคะหนอนใยผักค่ะใช้ได้นะคะแม่จิ๋มก็จะนำขมิ้นไปหั่นเป็นชิ้นเล็ก
ๆแล้วก็นำไปบุบหรือว่านำไปตำเลยค่ะ
ใช้ประมาณ 1 ช้อนแกงนะคะ แล้วก็ละลายในน้ำ1แก้ว
นำไปผสมกับน้ำ 10-20 ลิตรได้เลยค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพให้ความแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ ผสมน้ำยาล้างจานสัก1ช้อนชาได้นะคะทุกคน ใส่น้ำยาล้างจานลงไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันใส่กระบอกฉีดค่ะไปฉีดพ่นตรงที่มีมดเพลี้ยหนอนแมลงเลยค่ะ
ที่บ้านแม่จิ๋มปลูกบอนสีเยอะนะคะ ปัญหาที่เจอคือเพลี้ยไฟค่ะ ตามกกตามก้านนะคะแม่จิ๋มก็จะใช้วิธีนี้แหละนะคะ ฉีดพ่นประจำเลยสัปดาห์ละ2 ครั้งค่ะ ฉีดพ่นช่วงเช้าหรือไม่ก็ช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะ สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งค่ะ ทั้งช่วยยับยั้งแล้วก็ป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อราขอบปลายใบไหม้ใบจุดใบด่างใบเหลืองได้ด้วยค่ะทุกคน พริกใบหยิกใบงอมะเขือมะนาวใช้ได้ไหมคะแม่จิ๋มได้ค่ะได้กับพืชทุกชนิดนะคะทุกคนยังช่วยฟื้นฟู ต้นไม้ที่โทรมๆอะค่ะไม่เขียวไม่งามนะได้ด้วยค่ะขมิ้นมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ช่วยยับยั้งโรคที่เกิดจากเชื้อราได้แล้วก็ช่วยฟื้นฟูทำให้พืชแข็งแรงใบเขียวงามค่ะ อัตราการใช้นะคะแม่จิ๋มก็จะนำน้ำนะใส่บัวรดน้ำค่ะ10 ลิตรตามด้วยน้ำขมิ้นค่ะ 2-3 ช้อนโต๊ะนะแล้วก็นำไปราดรดหรือว่าลดเลยค่ะตามชายพุ่มหรือตั้งแต่ยอดใบเลยค่ะป้องกันขับไล่มดเพี้ยหนอนแมลงที่มารบกวนด้วยแล้วก็ช่วยฟื้นฟูต้นมะเขือของแม่จิ๋มที่ไม่สวยไม่งามไม่เขียวอ่ะต้นโทรมๆนะคะให้แตกยอดใบดีด้วยค่ะทุกคน สัปดาห์ละ1 ครั้งค่ะ คุณผู้ชมปลูกพริกแล้วไปหยิกไปงอพริกผลเน่าหรือว่ามะนาวใบหยิกๆงอๆเกิดจากโรคแคงเกอร์นะคะใช้วิธีนี้ฉีดพ่นป้องกันยับยั้งได้เลยค่ะ หนอนเจาะถั่วฝักยาวเพี้ยดำเพี้ยแป้งเพี้ยไฟไรแดงมดนะคะทุกคนวันนี้มีสูตรง่ายๆนะคะมาแนะนำค่ะพร้อมกับฟื้นฟูพืชผักสวนครัวของเราให้กลับมาแข็งแรงนะคะใบเขียวงามด้วย ไม่เกิดโรคเชื้อราใบจุดใบด่างใบเหลืองนะคะแม่จิ๋มใช้ยาพารา1 เม็ดค่ะนำไปตำหรือว่าทุบ บดให้ละเอียดก่อนนะคะแล้วก็ละลายกับน้ำ2 ลิตรค่ะตามด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ1 ช้อนชาค่ะกะกะเอาก็ได้นะคะไม่ต้องเยอะมากค่ะประมาณนี้นะคะ ต่อไปค่ะใครมีปัญหาปลูกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับไม่ออกดอกไม่ออกผลนะคะมีมดหนอนเพี้ยแมลงค่ะใช้สิ่งนี้เลยน้ำส้มควันไม้ค่ะ2 ฝานะคะหรือประมาณ2 ช้อนโต๊ะค่ะต่อน้ำ2-3 ลิตรนะคะ ใครปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวควรมีติดบ้านไว้ค่ะทุกคนคุ้มมากๆเลยค่ะทั้งป้องกันกำจัดศัตรูพืชทำให้พืชแข็งแรง เร่งการออกดอกกระตุ้นการออกผลค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็นำใส่ฟอกกี้ไปฉีดพ่น บำรุงป้องกันต้นไม้ที่เราต้องการได้เลยค่ะ ในน้ำส้มควันไม้เขาจะมีสารธาตุอาหารนะคะ ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมเร่งการออกดอก กระตุ้นการออกผลค่ะ ดอกไม่ร่วงด้วยกำจัดมดหนอนเพลี้ยแมลง ด้วยกำมะถันนั่นเองค่ะ หรือว่าจะใส่บัวรดน้ำก็ได้นะคะ ทุกคนแม่จิ๋มก็จะใส่น้ำเนี่ย10 ลิตรนะคะ ตามด้วยน้ำส้มควันไม้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็รดตามชายพุ่มนะคะ ป้องกันโรคเชื้อราทางดินด้วย แล้วก็ทางใบด้วยค่ะ กระตุ้นทำให้ใบเขียวงาม ต้นแข็งแรง ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ น้ำส้มควันไม้ไม่ควรใช้เข้มข้นมากเกินไปค่ะ อาจทำให้พืชใบเหลืองได้นะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นใช้ปริมาณให้พอดี หรือว่าเริ่มต้นจากเล็กน้อยก่อนค่ะ
ผักชีฝรั่งแม่จิ๋มปลูกในกระถางนะคะ บางครั้งเนาะเขาก็จะโทรมๆค่ะแม่จิ๋มก็ใช้วิธีนี้แหละบำรุงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสี มีเพลี้ยไฟอยู่ตามกกตามก้าน
น้ำส้มควันไม้นะคะ ยังช่วยขับไล่ป้องกันมดเพลี้ย ที่เป็นสาเหตุ ให้ใบหยิกใบงอ ดูดน้ำเลี้ยงตามขั้วดอกขั้วผล ทำให้เกิดปัญหาดอกร่วงผลร่วงได้ด้วยนะคะ มีติดบ้านขวดเดียวคุ้มเลยค่ะ น้ำส้มควันไม้คุณผู้ชมสามารถใช้แยกได้นะ ถ้าต้นไม้ของเราเขียวงามสมบูรณ์แล้วนะคะ แค่ป้องกันกำจัดศัตรูพืชอย่างเดียวก็ได้เช่นกันค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปใช้รวมกับปุ๋ยก็ได้นะคะ สะดวกวิธีไหนเลือกใช้ได้เลยค่ะ จะได้มีต้นไม้สวยๆงามๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ ใครมีปัญหาหรือว่ายังไม่เจอปัญหานี้ลองทำใช้กันดูค่ะทุกคนแม่จิ๋มหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ แล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ